ผู้บังคับการกองอุทธรสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะได้ทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะ ที่สำนักสงฆ์ถ้ำงูสวงบ้านผาสิงห์อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีพลตำรวจตรีบุญจันทร์นวลสายผู้บังคับการกองอุทธรสำนักงานตำรวจแห่งชาติอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานีพร้อมคณะเดินทางมาเป็นประธานในการทอดผ้าป่าสามัคคีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกธนานันทวิทย์ศรีบุญเรืองผู้กำกับการตำรวจภูธรหนองวัวซอและพันตำรวจเอกโกวิทเจริญวัฒนศักดิ์ผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานีให้การต้อนรับโดยมีพระครูวินิตคุณวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอวัดบ้านสามขาสันติสุขและพระอาจารย์ประเสริฐปะวะโรสำนักสงฆ์ถ้ำงูซวงเป็นองค์รับผ้าป่าในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์ในการนำเงินปัจจัยที่ได้รับมาสร้างมณฑปครอบองค์พระพุทธรูปสมเด็จองค์ประถมทรงเครื่องจักรพรรดิขนาดหน้าตัก หกสิบ นิ้วเป็นพระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์แทนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจัดเป็นปูชนีสูงสุดผู้สร้างและผู้ร่วมสร้างเพื่อพัฒนาจิตใจใฝ่ธรรมะและปลูกฝังเยาวชนให้เข้าถึงธรรมะและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนทั่วไปดังนั้นทางสำนักสงฆ์ยังขาดปัจจัยในการสร้างมณฑปครอบพระพุทธรูปสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิเป็นจำนวนมากสำหรับในการร่วมทำบุญในครั้งนี้ทุนในการก่อสร้างเป็นเงิน สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทโดยมีประชาชนและญาติโยมร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมากและผู้ที่มีจิตศรัทธาสนใจร่วมบริจาคสมทบทุนก็สามารถที่จะเชิญได้ที่สำนักสงฆ์ถ้ำงูสวงนะคะที่ตำบลหมากย่าอำเภอหนองวัวซอดังกล่าวค่ะ